เกาเกาเกาโอ้สนับยังกระเด็นครับ สนับกระเด็นออกมาโอ้โหดุกดิกปาปิยอง ยังไงโดนล้มครับอุ้ย2.5 ล้านวิวเลยเหรอวะไอ้เหี้ยกูเพิ่งดูรู้ด้วยเนี่ย เฮ้ยมา2.5 ล้านวิวเลยเหรอ ก็ถูกใจให้หน่อยได้ไหมครับผมขอแล้ว แม่ผมทำปลาเผาให้ผมกินคุณดูจะดูผมกินไหมผมจะเอาปลาเผามาให้กินให้ดู รับแทงไฟ SMD โอเค กินให้ดูเรื่องได้มึงไม่เคยกูเห็นกินปลาเผาหรอเดี๋ยวมาให้ดูนะ แต่พวกมึงห้ามไปบอกใครนะพวกกินปลา ผมไม่กล้าถามเลย
FC ครับพี่ต้าครับรักทั้งพี่ทั้งแหม่มเลยครับตะวันดำ
FC ครับพี่ตาครับรักทั้งพี่ทั้งแหม่มเลยครับตาวานดำวานดำพ่อวานมิซาก้าเหรอ
ผมกดถูกใจให้แล้วนะครับผมใจดีกดไป2ทีเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย MD ไปหนึ่งตัวแทงไปอีกหนึ่งเอ้ย1 ต่อ 3ไม่ไหวย้ำไปย้ำไปอีกหนึ่ง เปลี่ยนเป็นไม้โอ้โดนโหม่งไม้ครับจังหวะนี้ MD โหม่งไม้ครับเขาเปลี่ยนลักไก่นะครับ ทางด้านมะเขือสเต็ปปุนก็เรียกเพื่อนมาโอ้โหโดนอินโมเนชั่นไป หลังจากนั้นโอ้ MD ผักเป็นผักเป็นปลาเลยครับเล่นกันในวงไฟยังไงไม่รู้ครับที่เรารู้ชุบเพื่อนอยู่จะโดนปิดหรือเปล่า เหวี่ยงไม้ไปจังหวะนี้เหวี่ยงไปอีก ตีแล้วครับ โดนอีโมไปอีก หนึ่งตัวครับไม่น่าไหวครับเล่นกันอย่างนี้นะฮะ ตีหนึ่งนะจะเป็นตีหลักนะครับ ปืนไม่คมครับผมว่านะเวลานี้ ต้องเล่นไฟแข็งกระโดดผิดจังหวะหรือเปล่าชุบเพื่อนอีกครับ ปิดไม่ลงไล่ลักไม่ชุบเพื่อนแล้วครับ ชุบเพื่อนหรือเปล่ามะเขือ ยังไง มะเขือโดนไม่ไหวครับ ชุบแล้วครับจังหวะนี้ต้องชุบครับต้องชุบต้องชุบ เพื่อนข้างหลังชุบหรือเปล่าเอายังไงยังไง ยังไง หนึ่งต่อเท่าไหร่หนึ่งต่อไม่ไหวครับ โดนอีโมไปหนึ่งคนฮะ ไล่ปิดแล้วครับ MD ลุกลีกันมา ลีกันมายังไงโอ้ MD กลับมาลีได้ครับ แต่อีโมครับ เมฆมังกรบินนะครับกับดิกสยุกกิกนะฮะกินไปแล้วครับ วิ่งไปเอาเพื่อนแล้วครับ ไล่ปิดไล่เปิดแล้ว เขือสมุกมิก ปาปิยองกุกุ ไหลลัก ยังไง ปืนไล่ยิงไล่ยิงยิงไม่เข้าครับกินไปแล้วกินไปแล้วซ้ำซ้ำครับ วิ่งมาเอาเพื่อน เอาวิ่งครับวิ่งมาราธอนสีชาวพันธุ์
ทำทรงเป็นคนพากย์เล่นจริงเหมือนควายเลยพี่
เอา ยัด ยัด เอาเกิดหรือเปล่าอย่างนี้จะเกิดหรือเปล่าจะเกิดหรือเปล่าจะเกิดหรือเปล่า เกิดหรือเปล่าครับเกิดหรือเปล่า เกิดหรือเปล่า โดนไม้ไปโดนไม้ไป โดนไม้ไป โอ้ยมายัดไม้ตรงนี้ครับ 4-5 คนครับวงนัวครับต้องเป็นเปลี่ยนเป็นมีดตายเอาตายเอาเลยครับ ไหลลักยังไง เอายังยืนแข็งอยู่ตายไปอีกหนึ่ง เอาเพื่อนก่อนถูกต้องแล้วครับ ไม่น่าไหวครับ ทีบ โดนไปเอาโดนเปิดอย่างนี้โอ้ย สนับเกาเกา เกาเกาเกาโอ้สนับยังกระเด็นครับ สนับกระเด็นออกมาโอ้โหดุกดิกปาปิยอง ยังไงโดนล้มครับ ฮะทำไมเขามาเล่นอยู่ตรงนี้วะ มันมาเล่นข้างนอกได้ด้วยเหรอวะ ซ้ำไป ซ้ำมา ซ้ำไป เอา โอ้โหโดนไปหนึ่งหัวครับโดนตวัดงวนกันไปทีหนึ่งฮะ AND ผ่านเข้ารอบ มึงรอไอ้เหี้ยอะไรตบมือกันดิ เก่งมากครับเก่งมากเก่งมากเก่งมาก ต้องเพลงเป็นเพลงเสียไม่ได้ครับ แล้วเพลงนี้ มา อุ้ยเพลงแม่ง2 ล้านวิวแล้วเหรอวะ อุ้ย2.5 ล้านวิวเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยกูเพิ่งดูรู้ด้วยเนี่ย เฮ้ยมา2.5 ล้านวิวเลยเหรอ ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยเอ้ย เพิ่งเคยเห็นนี่ เฮ้ย โอ้ใครไปโดนหนึ่งหัว เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนตายไม่เอาเพื่อนก่อนเหรอ โอ้โห ไอ้ตัวนั้นตายไม่มีใครเห็นเลย โอ้เซมากูเตะฮะ เก่งมากในมันเฮด หายไปดิของมันหมดเนาะ ยาอะไรก็หมดแล้ว <coughs> ยาหมดของหมด ไอ้พวกยาวิ่งยากันตันไม่มีก็โดนยิงล้มไง เล่นกันไรลักไปแล้วไงยากันตันยาอะไร กูถามดิตี้สองมันได้เบ้างไหมคนดูตี้สองเราอะใครอะตี้มันเป็นตี้ใครอะตี้สองอะมันได้เบ้างปะ อ๋อตี้สองได้บ่อยเหรอตี้สองเป็นตี้ของใครครับ ได้บ่อยกว่าตี้หลักอีกเหรอ อ๋อตี้มันก็ว่าเหรอแต่ อ๋อตี้ของโบ้อ๋อ แล้ววันนี้ได้ไหมเราได้สักอันไหม มา เรามาลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะมือแตกไหมแค่นั้นเองนะครับคนดู เราจะมือแตกหรือเปล่าผมมีงบ 10M ผมอยากวัดกับ MD ไฟแรก 10M ผมอยากวัดกับ SMD ไฟแรก10 ล้าน 10 ล้านเลย